ครับผม นี่แหละครับผม เฮามาวัดค่าปุ๋ยแล้วครับผม เฮาก็ตักน้ำขึ้นมาครับผม เฮาบ่วัดอยู่ในบ่อครับผมเนาะ เฮาก็ทำการตักวัดขึ้นมาเป็นจุดเป็นจุดครับผมเนาะ จุดรวมๆ แล้วก็เป็นจังซี่แหละครับผมเนาะ แต่ละจุดครับผมเนาะ ก็สิเป็นแบบนี้เลยครับผม นี่เลย 294 ครับผม นี่เลย ค่า EC ครับผมเนาะ ค่า EC ของเฮา ค่าปุ๋ยของเฮา ค่าปุ๋ยของเฮานี่ 294 ครับผม นี่ก็เฮาสิเอา 1,100 ครับผมเนาะ ความสูงสุดของมันก็สิ 1,100 หรือว่า 1,500 ขึ้นไปมานี่ บ่เกิน 1,500 ครับผมเนาะ แต่ว่าอันนี้ครับผมเนาะ ค่าน้ำ มีปุ๋ยอยู่ในน้ำ 170 ครับ ผมจำไว้เด้อ 170 ครับผมเนาะ 170 น้ำธรรมดาครับผมเนาะ น้ำประปา น้ำบาดาล น้ำประปา น้ำประปาเด้ น้ำในดินเด้นี่ครับผมเนาะ แต่ว่าน้ำบนดินนี่ น้ำผิวน้ำนี่ก็สิประมาณอยู่ 200 จำไว้ครับผม ประมาณอยู่ 200 นี่แหละ 200 205 210 ครับผม นี่เลย แล้วก็เฮามาใส่ค่าปุ๋ยครับผม นี่เลย 6 ตันครับผมนี่ 6 ตัน 6 ตัน เฮาใส่ปุ๋ยครับผม เฮาใส่ปุ๋ยหนึ่งกระสอบ ปุ๋ยเคมี โอ้ ปุ๋ยชีวภาพ บ่เคมีครับผม โอ้ ขอโทษหลายๆ <laughs> ปุ๋ยชีวภาพครับผม นี่เลย เฮาก็ใส่ปุ๋ยชีวภาพแล้วก็เอาลงมา 20 ครับผม 20 กิโล ปุ๋ยคอกเนาะ ปุ๋ยคอกครับผมเนาะ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก มาหมักแล้วก็ทำการหมัก เอา EM ใส่แหน่หน่อยหนึ่งครับผมเนาะ ก็ EM ใส่แหน่หน่อยหนึ่ง บ่ให้มันมีกลิ่นครับผมเนาะ ก็แบบนี้แล้วก็ลงมาครับผมเนาะ เอาลงมาก็เลยเป็นจังซี่เลยครับผม EM ใส่หน่อยหนึ่ง บ่ให้มันมีกลิ่นครับผม ก็กลิ่นเหม็นหลายก็บ่ดีครับผมเนาะ อันนี้ครับผมเนาะ อันนี้เลย มันก็สิเป็นจังซี่แหละครับผม ได้ 294 ครับผมเนาะ อันนี้วัดไว้ใหม่ แต่ว่าเฮาสิแช่ไว้คืนหนึ่ง เฮาสิมาวัด มันสิขึ้นอยู่ประมาณจัก 400 เคิ่งต่อเคิ่งครับ 400 อันนี้ล่ะ มันสิทำการหมักหมมอยู่ในตัวมัน 400 ประมาณ 400 นี่แหละครับผมเนาะ ก็เอาส่ำนี้ก่อนครับผม คลิปนี้เนาะ ก็ฝากไว้เล็กๆ น้อยๆ ครับผมเนาะ เฮาก็สิมาเบิ่งกันครับผมเนาะ ว่ามันสิจั่งใดจั่งนี่ครับผมเนาะ ก็เคยวัดมาแล้ว ก็เป็นประมาณนี้แหละครับผมเนาะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม บ่าวต้อก็กราบสวัสดีครับผมเนาะ กับกดติดตามให้แหน่เด้อครับผมเด้อ คลิปหน้าสิได้มาบอกกันใหม่ๆ ว่าปุ๋ย 1,000 นี่มันสิได้อยู่ได้บ่ครับผมเนาะ บ่แม่นปุ๋ยเคมี บ่แม่นสารเคมีครับผม เนี่ยเป็นชีวภาพ บ่แม่นไหลแดงครับผมเนาะ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับผม ก็กราบขอโทษขออภัยครับผมเนาะ ในมื้อนี้ที่มันยังบ่สมบูรณ์ปานใดครับผมเนาะ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง เฮาก็ค่อยติดตามกันไปเรื่อยๆ ครับผมเนาะ นี่แหละครับผม บ่อนี่แหละครับผมเนาะ เป็นฟาร์มครับผม เป็นฟาร์ม ฟาร์มทวีจันทร์ครับผมเนาะ กับอยู่ตำบลกุดจับ อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีครับผมเนาะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม บ่าวต้อสังเวียนทวีจันทร์ก็กราบลาแล้วก่อนครับผมเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับผม